มีเรื่องจะมาเมาค่ะทุกคน เรื่องนี้เกิดขึ้นที่บริษัทของซนเองนะคะ วันนี้เราจะเอาเรื่องบริษัทมาเมาเบาๆนะ <laughs> เรื่องมีอยู่ว่าเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องที่ซนคาใจมากเลยนะ กับการรับโทรศัพท์ของในบริษัทซนนั่นแหละ ไม่รู้ว่าบริษัทอื่นในประเทศญี่ปุ่นเป็นหรือเปล่านะ อย่างบริษัทซนอ่ะเขาก็จะแบ่งกันนะ ว่าใครรับโทรศัพท์อันไหน โทรศัพท์ก็จะมีแบ่งออกมาเป็นสามแบบด้วยกัน จะเป็นแบบฝ่ายแผนกแบบว่าบริหารธุรกิจเนาะ แล้วก็ฝ่ายของที่ซนอยู่ก็คือฝ่ายการผลิต แล้วอีกฝ่ายหนึ่งจะเป็นฝ่ายรับของ แต่ว่าด้วยความที่ว่าแผนกซนเนี่ยเป็นธุรการจิปาถะเนี่ย เขาก็จะให้หน้าที่ซนอะทำทุกอย่างคือรับมาทั้งสามสายนั่นแหละ ถ้าเกิดว่าไม่มีใครรับนะ แต่ว่าสายหลักๆก็คือให้รับสายฝ่ายการผลิต แล้วทีนี้วันเสาร์อาทิตย์อะที่ผ่านมาเนี่ย มันก็ มีสายจากไอ้ฝ่ายบริหารน่ะโทรมา ซึ่งวันเสาร์อาทิตย์อะมันไม่มี ไอ้แผนกนี้มาทำงานเข้าใจไหม เพราะว่าเขาทำงานแค่จันทร์ถึงศุกร์ มีแต่แผนกเราเนี่ยแหละที่เป็นแบบว่าฝ่ายสายงานผลิตอะที่ทำมันทั้งปีทั้งชาติอะ เหตุเกิดที่ว่ามีซนกับเพื่อนร่วมงานอีกคนนึงในแผนกของซน ก็นั่งกันอยู่สองคน ทีนี้มีโทรศัพท์จากสายฝ่ายแบบว่าบริหารโทรเข้ามานะคะ แต่ว่าซนอะไม่รู้ตัวนะ เพราะว่าปกติแล้วซนไม่เคยรับฝั่งนี้มาก่อนไง ถึงแม้ว่าจะเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์ซนก็ไม่ได้รับ เพราะว่าเขาก็รับกันของเขาเองใช่ไหม หรือบางทีก็อาจจะเป็นคนในแผนกซนที่แบบคอยช่วยรับอย่างเงี้ย ซึ่งซนไม่เคยรับอันนี้ซนก็แบบพอร้องปุ๊บซนก็เหมือนไม่ได้สังเกตอะ ไม่ได้คิดว่าเอออะไรยังไง ก็เลยไม่ได้รับปล่อยให้มันร้องไปจนมารู้ตัวจนกระทั่งมันมีผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นฝ่าย อ่า รับของอ่ะ รับงานอ่ะ รับงานเวลาแบบว่ามีคนเอาของเข้ามาส่งบริษัทอย่างเงี้ย แล้วมันก็ อืม เป็นแผนกรับของอะนะ เขาเป็นคนรับโทรศัพท์ให้ พอรับโทรศัพท์ให้เสร็จปุ๊บ ก็ไม่รู้เขาหงุดหงิดมาจากไหนนะ อยู่ๆเขาก็เดินมาบอกซนกับเพื่อนคนนั้นว่า เออเนี่ย ไม่ได้ยินเหรอเสียงโทรศัพท์อ่ะ ให้รับด้วยนะ ซนก็แบบเออออก็นิ่งๆ คือด้วยความว่าซนเป็นคนที่นิ่งๆ เอออหอบก เอออไว้ก่อน แล้วก็แบบทำไม่ทำก็อีกเรื่อง แต่ซนก็เออเออนิ่ง แต่ว่าเพื่อนซนคนเนี้ย เขาเป็นสายพูดสายเมาส์ เขาเหมือนอารมณ์แบบเขาจะ คือแบบมีความคิดเป็นของตัวเอง เขาก็จะพูดออกมานะ ตัวเพื่อนซนคนเนี้ย เขาก็เลยบอกว่าเขาอะประชุมกัน ก็คือในแผนกซนอะ พวกหัวหน้าโซนอะ เขาประชุมกันบอกว่าจริงๆแล้วอะ การโทรศัพท์เนี่ยในบริษัทอะ มันควรจะรับกันได้หมดทุกคน ไม่ใช่แค่ว่าเป็นของแผนกโซนแผนกเดียวที่มารับ เพราะว่าอีกสาขาหนึ่งอ่ะ เขาก็รับกันทุกคน ถึงแม้ว่าจะเป็นคนทำงานในโรงงานทั่วไปแผนกอื่นเขาก็รับ แต่ว่าทำไมแบบว่า เออ แผนกเราอ่ะ ต้อง ทำไมต้องเป็นเราแผนกเดียวอ่ะ เขาก็กำลังแบบว่าคิดหาวิธีทางอยู่เพื่อที่ให้คนอื่นอ่ะ รับกันได้ด้วย ทีนี้อยู่ๆผู้หญิงคนนั้นก็ปี๊ดขึ้นมาแบบงงๆ อยู่ๆก็โมโหอ่ะทุกคน ก็งงอ่ะ ทั้งๆที่จริงๆแล้วมันเป็นเหตุผลที่ดีมากเลยนะ ที่ทุกคนอ่ะสามารถรับโทรศัพท์เองกันได้ และอีกอย่างอ่ะ มันไม่ใช่สายของการผลิตโดยตรงใช่ไหม มันเป็นสายอีกอันนึงอ่ะที่มันไม่เกี่ยวข้องกับพวกเราเลยอ่ะ แล้วใครก็จะช่วยรับหน่อยก็ไม่ได้หรอ อย่างบางทีแบบพวกหัวหน้าสูงๆเงี้ยเขาก็ไม่รับนะ เออ ก็ไม่เข้าใจว่าบริษัทเรานี่เขาเทรนคนกันยังไงตัวของผู้หญิงคนนั้นอ่ะเขาก็บอกว่าเธออยู่ฝ่ายธุรการเธอก็ต้องรับสิมันเป็นงานของเธอไม่ใช่หรอ เออไอ้นี่ก็ส่วนเพื่อนเราก็แบบว่าเอ้าก็เขาคุยกันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะสอนวิธีการรับโทรศัพท์ให้ทุกคนแต่ไอ้ผู้หญิงคนนั้นนะจริงๆแล้วเขาก็รับให้เป็นบางทีอะนะบางทีเขาก็รับให้แต่ว่าสุดท้ายแล้วจริงๆเขาก็ไม่ได้รับ ช่วยแผนกโซนรับอะเข้าใจปะคือเหมือนกับว่าแผนกของโซนที่เป็นธุรการจิปาถะก็คือรับมันทุกอย่างสากกระเบือเรือรบอะแต่ไอ้แผนกอื่นๆก็คือไม่ไม่ช่วยรับกันเลยอะมีแต่ผู้หญิงคนนี้ก็คอยรับบ้างไม่รับบ้างเป็นบางทีอะนะ เออก็ว่าไม่ได้แต่ก็งงๆอยู่ แล้วพอเสร็จทีนี้ ก็นิ่งเงียบเหมือนสงบศึกเพราะผู้หญิงคนนั้นอยู่ก็เสียงแข็งมากเลยนะเหมือนเขาโกรธมาจากไหนกับแค่ไม่รับโทรศัพท์อ่ะคือจริงๆถ้าเกิดว่าพวกเราสองคนอ่ะไม่รู้สึกตัวแล้วถ้าเขาช่วยรับอ่ะเออก็จบนะคนอื่นช่วยรับก็จบไหมแต่อยู่ๆคนนี้ก็แบบปรี๊ดปรี๊ดงงๆปวดหัวเหมือนกันว่าคืออะไร พอเสร็จ ก็คุยเรื่องทั่วไปก็คุยเล่นกันธรรมดานะคือโซนก็รู้สึกว่าบรรยากาศมันมาคุอะโซนก็เลยคุยกับเพื่อนคนนั้นเล่นๆว่าเอออย่างงู้นอย่างนี้แต่ตัวเขาก็ทำงานอยู่คนเดียวไกลๆนะคนนั้นอ่ะ ก็คือคนละแผนกกับโซนอะนะแล้ว พอคุยเล่นไปคุยเล่นมาสักพักหนึ่งอยู่ๆอ่ะเพื่อนเพื่อนอีกคนนึงโซนก็เข้ามาไอ้เพื่อนอีกคนนึงพอเข้ามาเสร็จอ่ะก็คุยเล่นกันงุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง สักพักหนึ่งอยู่ๆไอ้ผู้หญิงคนนั้นอ่ะ <laughs> ก็อะไรก็ไม่รู้อ่ะอยู่ๆก็เดินมาแล้วก็มาบอกเพื่อนโซนว่าไอ้เรื่องที่คุยกันเมื่อกี้นี้อ่ะขอให้มันจบแต่เพียงเท่านี้นะนั้นฉันจะไม่สนใจแล้วว่ามันจะเป็นยังไงมันจะ แบบ คือฉันไม่รู้อะว่าเธอจะยังไงให้เธอไปคุยกับหัวหน้าของเธอเองก็คือหัวหน้าโซนนะที่ทุกคนรู้กันอะเธอก็ไปคุยกับหัวหน้าตัวเองแล้วกันว่าสรุปแล้วจริงๆแล้วโทรศัพท์มันอะไรยังไงฉันจะไม่พูดฉันจะไม่คุยฉันจะไม่ยุ่งเรื่องนี้เธออะไปฟ้องไปคุยกันเองเลยว่ามันควรจะจัดการยังไงเออรุนแรงอยู่ๆก็รุนแรง แล้วด้วยความที่ว่า โซนเพื่อนโซนอะเป็นคนที่ก็ธรรมดาไม่คิดเยอะอะเป็นคนแบบ เฉยๆอะก็ไม่ได้อยากจะทะเลาะกับใครแล้วก็อะไรใช่ไหมตอนแรกเพื่อนโซนก็แบบเหมือนมากระซิบกับพวกโซนอะนะ <laughs> ว่าคืออะไรเพราะไอ้คนที่เพิ่งเข้ามาก็แบบงงอะว่าอยู่ๆก็โกรธทำไมทำไมอยู่ๆคนนี้ก็โกรธไอ้เพื่อนคนที่อยู่เนี่ยก็เลยบอกว่า ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมอยู่ๆก็โกรธฉันก็แค่อธิบายไปเองว่าการรับโทรศัพท์ปกติแล้วมันก็ควรจะรับกันเป็นทุกคนไม่ใช่หรอแล้วถ้าเกิดว่าสมมติพวกเราไม่ว่างรับแบบไม่รู้สึกตัวถ้าเขาจะแบบกรุณารับให้เรามันก็เป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่หรออะไรเงี้ย เออก็งงและผู้หญิงนั้นก็จากไปเลยนะ จนกระทั่ง อยู่ๆเมื่อวานเว้ยเมื่อวาน เพื่อนโซนอ่ะก็โดนเรียกไปคุยหัวหน้าเรียกไปคุยโซนก็งงว่าคุยเรื่องอะไร แล้วไอ้คนที่ไปคุยด้วยคือใครคือผู้หญิงคนนั้นด้วยนะโซนก็แบบเอ๊ะ ไหนบอกว่าไม่ยุ่งไม่เกี่ยวไม่ข้องแล้วไปจัดการเอาเองคืออะไร แล้วทีนี้โซนน่ะคิดอยู่แล้วว่าจริงๆแล้วอ่ะผู้หญิงคนนั้นต้องไปฟ้องหัวหน้าโซนเพราะว่า ไอ้ตัวของเพื่อนโซนอ่ะเป็นคนนิ่งๆเงียบๆแบบธรรมดาไม่ไม่สุงสิงไม่อะไรอ่ะก็คงจะไม่ได้เอาเรื่องไปบอกหรอกว่าเออเมื่อวานก่อนมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นแล้วคนนี้ก็โกรธฉันแล้วคนฉันก็ไม่ได้รับโทรศัพท์อะไรก็ไม่รู้นะคือเพื่อนโซนอ่ะคงไม่ได้ไม่เล่าไม่พูดเรื่องเนี้ยเพราะมันเป็นเรื่องที่แบบอะไรก็ไม่รู้เข้าใจปะ แล้วทีนี้อยู่ๆไอ้เพื่อนที่เพิ่งเข้ามาไอ้ก่อนหน้านี้อีกคนหนึ่งอะจำได้ไหม คือเขาอะเดินมาคุยกับซนเขาบอกว่าเฮ้ยทำไมอะทำไมสองคนนี้แบบว่าไปไปคุยกันอะคืออะไรไปคุยกับหัวหน้าด้วยเหรอสามคนเลยเหรอ แล้วซนก็บอกเออคืออะไรซนก็ไม่รู้เรื่องเลยแล้วไหนบอกว่า จะไม่ฟ้องไงไหนบอกว่าจะไม่พูดฉันจะไม่ยุ่งเกี่ยวฉันจะไม่ทำอะไรทั้งนั้นเธอเป็นคนจัดการของเธอเองเลยนะไปคุยกับในแผนกของเธอเอง <laughs> ซนก็บอกมันแน่ๆแหละที่มันไปฟ้องอะตัวมันเองอะตัวผู้หญิงเองอะแหละฟ้องแน่ๆแล้วทีนี้ไอ้ตัวผู้ชายที่ที่เพื่อนซนก็เลยบอกว่าใช่ผมอะเห็นนะเมื่อวันก่อนอะอยู่ๆผู้หญิงคนเนี้ยก็มาฟ้องหัวหน้าพวกเราบอกว่าไอ้คนเนี้ยมันพูดอย่างนี้ให้ไปตักเตือนมันหน่อยว่าแบบทำไมไม่รับโทรศัพท์แล้วเหมือนเถียงอะ เออมันใช่เรื่องไหมนี่มันใช่เรื่องใหญ่โตไหมนี่แค่แบบไม่รับโทรศัพท์แล้วเถียงอะคือจริงๆมันก็ควรจะช่วยกันรับได้ทั้งหมดใช่ไหมแล้วทีนี้ก็เลยไปคุยกันโซนได้คิดแล้วว่าผู้หญิงคนนี้มันเป็นอย่างนี้แน่เพราะว่ามันมีหลายเหตุการณ์มากเลยที่ผู้หญิงคนนี้จะเป็นคนอารมณ์แบบว่าเหมือนเหมือนหน่อมน้อมเหมือนเจียมเจียมแบบเออฉันไม่เป็นอะไรโอเคไม่เอาถ้าเธอไม่อยากทำไม่ต้องทำแต่สักพักหนึ่งก็ไปฟ้องคนอื่นอะ <laughs> คือเอาจริงๆแล้วมันเป็นคนที่ไม่ยอมคนแล้วก็กัดไม่ปล่อยโซนก็เลยบอกว่าเออคนเนี้ยเหมือนเต่านะไม่ไม่ใช่หมานะเหมือนเต่าอารมณ์แบบว่าทำเป็นแบบเอื่อยๆเฉยๆแล้วก็ทำดูเหมือนไม่สนอะไรยังไงแต่สุดท้ายก็กัดพอกัดแล้วมันก็ไม่ปล่อยเลยนะมันแบบมันไม่ปล่อยอ่ะสุดท้ายก็เลยไปคุยกันสามคนนั้นนะทั้งหัวหน้าทั้งเพื่อนโซนที่โดนนี่กับผู้หญิงคนนั้นไปคุยกันพอไปคุยกันเสร็จกลับมาก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นซนก็ไม่กล้าถามนะซนอยากจะแบบเมามากเลยเธออยากจะบอกว่าผู้หญิงคนนี้เขานิสัยอย่างนี้นะแต่คือเพื่อนผู้ชายคนนี้ซนอ่ะเขาไม่ค่อยรู้อะไรอ่ะนะคือเขาก็ไม่ได้สุงสิงอะไรกับใครมากมายเขาก็เลยแบบไม่รู้ว่านิสัยคนนี้เป็นยังไงแต่ซนอ่ะเคยคุกคีกับเขามาแล้วไงก่อนหน้านี้ซนก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเหนือความคาดหมายอ่ะคือจริงๆเขาดูเป็นคนเหมือนง่ายๆเหมือนชิลๆเหมือนแบบอะไรก็ได้เหมือนนะแต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนร้ายมากนะเขาเป็นคนแบบแรงแล้วเขาก็ไม่ยอมคนไม่ยอมใครเป็นคนญี่ปุ่นที่แบบไม่ยอมอ่ะทั้งๆที่ก็อายุแบบยังสาวน้อยหน้าตาน่ารักด้วยนะแบบหวานๆเลยน่ารักแต่นิสัยคือไม่ใช่นะคะ <laughs> นี่ก็แบบเฮ้ยส่วนนี่ดูคนผิดนะนี่บางทีเราก็ต้องคบกันยาวๆแล้วนี่เพราะแบบเพื่อนคนญี่ปุ่นนี่เราจะดูกันแบบเผินๆไม่ได้นะบางทีเขาแบบมีอะไรหลบซ่อนเราอยู่ แล้วทีนี้ไอ้ตัวเพื่อนผู้ชายไอ้นั่นน่ะมันก็เลยแอบไปถามไอ้เพื่อนผู้ชายคนเนี้ยว่าแบบเป็นยังไงที่ไปไปอบรมเนี่ยเกิดอะไรขึ้นทุกอย่างดีไหมราบรื่นดีไหมคือเขาก็ไม่กล้าถามเยอะกลัวว่าแบบมันจะเกิดอะไรอ่ะตัวไอ้ผู้ชายก็เลยบอกว่า เพื่อนที่มีปัญหาเรื่องโทรศัพท์เนี่ยก็เลยบอกว่าอ๋อก็ก็ดีก็ไม่มีอะไรธรรมดา ปกติแล้วเออแล้ววันนี้ก็เหมือนก็คุยกันแค่เรื่องงานตามปกติแบบว่าเออก็มาพูดบอกว่าพอเขารับสายใช่ไหมก็จะมีอีกสายหนึ่งที่เป็นสายของจริงๆต้องเป็นของผู้หญิงคนนั้นรับเท่านั้นนะนะตัวของเพื่อนสนก็รับให้แล้วก็บอกว่าเออมีสายนี้โทรเข้ามาช่วยรับหน่อยอะไรเงี้ยก็ก็คุยกันปกติแต่ก็สนก็คิดว่ามันน่าจะแบบว่าขุ่นมัวกันอะนะเออ <laughs> ทุกคนว่าไงอะคือในบริษัททุกคนเป็นยังไงคะทุกบริษัททุกคนก็คือช่วยกันรับไหมคือปกติก็ต้องช่วยช่วยกันรับไหม เออ ไม่เข้าใจยังไง คือตอนที่อยู่ไทยใช่ไหมบริษัทโซนอะที่เคยทำอะก็จะมีสายแบบว่าโอเปอเรเตอร์เสร็จแล้วเขาก็จะมาถามว่า ให้โทรสายต่อใครต่อใคร แล้วก็ยิงไปหาคนนั้นใช่ไหมแต่ด้วยความที่บริษัทโซนก็คือแบบ พอมันมีโทรศัพท์ปุ๊บมันดังทั้งบริษัทเลยไงแล้วคือใครจะรับก็ได้ไงแต่หลักๆก็คือแผนกโซนเพราะว่าแผนกโซนประจำการอยู่ตรงนี้ก็เลยจะรับ แต่บางทีเราก็ไม่ได้ว่างรับ พอเราไม่ว่างรับก็ไม่มีใครรับเลย ทั้งๆที่จริงๆแล้วบริษัทก็เคยแบบว่าอบรมอะนะบอกว่าเอออยากให้ทุกคนช่วยกันรับนะ เพราะว่ามันเป็นหน้าเป็นตาการรับโทรศัพท์เนี่ยมันเป็นหน้าเป็นตาของบริษัทเนอะจะได้รู้ว่าบริษัทเราอะเป็นยังไงรับเร็วไหมใส่ใจแค่ไหนอะไรอย่างงี้ แต่ว่าก็แบบมีการเถียงกันอะนะว่าแบบเออทำไมเธอทำหน้าที่นั้นทำไมเธอไม่รับ เอ้าบางทีก็ไม่รู้ตัวไหม <laughs> บางทีไม่ว่างก็ช่วยกันรับหน่อยได้ไหมแต่ก็ไม่มีใครรับอันนั้นนอกจาก เออ อย่างนี้แหละ ทุกคนจบ อันนี้ก็คือดราม่าเบาๆนะคะ แบบว่าปัญหาในบริษัทของญี่ปุ่นนะคะ เอาล่ะ จบนะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรเพิ่มเติม มีอะไรจะมาเมาเพิ่มเติมของแบบว่าการทำงานที่ญี่ปุ่นเดี๋ยวจะมาเมาให้ฟังนะคะ บ๊ายบาย <laughs> ฟิว